กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่าอาบะเรนเจอร์ตอนที่ สิบเจ็ด ซึ่งตอนนั้นก็มีชื่อตอนว่าร้องรำกลางสนามรบตัดภาพมาที่กลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเด็กคนนี้คืออาสกาตัดภาพมาที่ลุงที่จะสอนศิลปะการร่ายรำแต่ว่าอาสกานั้นกลับรู้สึกเหมือนกับพวกมาเมียที่เคยมาทำร้ายตอนเด็กเลยสลบไปตัดภาพมาที่ยานเดเวเลียนตัดภาพมาที่ลุงที่มาขอพรแล้วในขณะเดียวกันทั้งสามก็มาดูอาสกาที่ละเมอแล้วก็มีสัญญาณประตูมิติเลยออกไปแล้วเจอกับไอหัวโล้นเลยให้ดูแลอาสกากับร้านให้ทีซึ่งตอนนี้ลุงยังขอพรอยู่แล้วก็มีทรีน้อยโผล่มาลุงเลยตีไปแล้วก็โดนยิงจนมีดอกไม้งอกออกมาทั้งสามคนก็มาเลยแปลงร่างแต่ว่าคนคนนี้นั้นก็มองดูอยู่แล้วก็จากไปในขณะเดียวกันอาสกาก็มาซึ่งไอโรนั้นก็ดูแลร้านอยู่แล้วก็แปลงร่างแต่ก็ทำไม่ได้ซึ่งการที่ลุงเต้นนั้นทำให้อาสกาเกิดความหวาดกลัวเลยสลบไปแล้วก็ลืมความหมายของความสงบสุขลงไปด้วยทั้งสามก็มาซึ่งทรีน้อยนั้นก็หนีไปแล้วแล้วดอกไม้ก็หง่อยไปตัดภาพมาที่ฐานลับดอกไม้นั้นก็บานอีกครั้งแต่ขณะเดียวกันทั้งสองก็มาทานอาหารแต่ว่าอาสกานั้นกินแบบโคตรจุกเลยแล้วอาบักเรก็พามาทำจิตใจให้สงบแต่ว่าก็ทำไม่ได้ซึ่งอาบักบลูนั้นก็พามาแช่น้ำแต่ว่าอาสกาก็จริงจังเกินไปแล้วอาบักบลูนั้นก็เห็นดอกไม้ตัดภาพมาที่ทรีน้อยที่วางแผนไว้หมดแล้วถ้ามีดอกไม้บานก็จะมีมรสุมตกลงมามันเลยแสดงให้ดูแม่งเลยทั้งสามก็มาแล้วฝนก็ตกแล้วไอ้ทรีน้อยก็เปลี่ยนภูเขาแล้วก็ทำให้มันระเบิดตัดภาพไปที่อาสกาที่คิดมากแล้วลุงก็มาบอกว่าท่าเต้นนั้นเป็นสิ่งเดียวที่มีตอนกลางไฟสงครามแต่มันก็ทำให้ทั้งสองคนยิ้มได้ซึ่งอาสกานั้นก็เคยผ่านเหตุการณ์นี้มาแล้วเลยเป่าเครื่องดนตรีไปจนทำให้ยิ้มได้และนั่นก็คือความหมายของความสงบสุขของอาสกานั่นเองเลยแปลงร่างตัดมาที่ทั้งสามคนจะตายให้ได้แล้วอาสกาก็มาช่วยทรีน้อยก็เอาพวกมาเมียออกมาแล้วอาสกาก็จัดการกับพวกมาเมียลงไปได้พร้อมทั้งเปิดพลังไดโดกัสจนไอทรีน้อยกระจอกก็ก้อยไปเลยทั้งสามก็มาและทั้งสี่ก็รวมอาวุธเข้าด้วยกันเลยจัดการมันลงไปได้ซึ่งดอกไม้บนหัวก็หายไปแล้วไอทรีน้อยก็ขยายร่างบาฮิโอก็มาพร้อมทั้งปล่อยพวกไดโนเสาร์ทั้งสามเลยประกอบร่างกัน แล้วไอใบเร่แดงก็มาแต่ว่าทั้งสองก็ทะเลาะกันเลยประกอบร่างกัน แล้วอาสกาก็ใช้พลังของดาบเรียกคลื่นยักษ์ออกมา ทั้งสี่เลยจัดการมันลงไปได้ ซึ่งคนคนนี้นั้นก็ดูอยู่แล้วก็มีที่แปลงร่างซะด้วยแต่ขณะเดียวกันแจนก็รู้สึกถึงเสียงเพลงที่อาสกาเป่าและเวตองก็มาพร้อมทั้งแตงโมแล้วก็กินด้วยกันก็จบกันไปแล้วสำหรับวันนี้ใครชอบก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กัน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 